เรามาปฏิบัติด้วยเมตตาเมตตาตนเมตตาผู้อื่น เมตตาตนก็หวังความสุขที่แท้จริงหวังความสุขที่ อยู่นาน ท่านก็บอกว่าปัญญานี่มาเริ่มด้วยเราถามผู้รู้ ว่าทำยังไงเราจึงจะ ได้ความสุขที่ถาวร อยู่ระยะยาว ในทางตรงข้ามเราทำยังไงจึงจะให้ทุกระยะยาวเราจะได้เว้นจากทุกข์นั้น แต่คำตอบคำแรกของคำสำหรับคำถามคำแรกนั้น ก็เอาปฏิบัติทานศีลภาวนา นี่จะไปเพื่อความสุขที่ระยะยาว และทั้งสามอย่างนี้มันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีแต่ภาวนาลูกเดียวไม่มีทานไม่มีศีล ก็ไปไม่รอด ถ้ามีทานมีศีลไม่มีภาวนาก็ไปไม่รอดเหมือนกัน เหมือนเราออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังเฉพาะกล้ามเนื้อตรงนั้นตรงนี้ ไม่ได้ให้มันทั่วกัน เดี๋ยวร่างกายมันจะเกิดวิปริตขึ้นมา ทางที่ดีเราให้ออกกำลังกายที่ ทุกส่วนในร่างกายได้มีส่วนร่วมอยู่ในนั้น ความแข็งแรงก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ทานศีลภาวนาก็เช่นเดียวกันเราทำทาน เรารู้จัก ยินดีในการให้ทานของเรา บอกกับตัวเองว่านี่เราทำความดีนะ ใจก็เกิด ยิ่งยินดีขึ้นมา เห็นว่าอวจีสังขารที่เราพูดกับตัวเองนี่มันสำคัญมาก พอถึงเวลาภาวนาก็ต้องใช้วจีสังขารก็ต้องพูดกับตัวเองวิตกวิจารในเรื่องของกรรมฐานของเรา เราจะได้เข้าใจในหลักแห่งความสุข ทั้งในเกียรติภายนอกเกียรติภายใน ใจของเราจะได้ตรงกับธรรมะ เราปฏิบัติ รอบตัวเรา ความปลอดภัยความสุขก็จะได้รอบตัวเราเหมือนกัน